ใครไปคอมเมนต์ด่ามันนะเดี๋ยวมันไปแจ้งเอง
ด่า มัน
บอกว่า พี เอ็ม นี่เป็นเป็นชาติดินน้ำมันเลย
ก็ด่ามันก็แจ้ง มันเป็น
อี เอ็กซ์ อี นะพี่ เกมหน้าเชิญด้วยโอเคโอเคโอเค
แจ้งก็ไม่ไม่น่า เด็กที่ไปคอมเมนต์ก็เป็นเด็กไม่
การได้
นั้นทั้งนั้นเป็นยังเป็นเด็กอยู่
อ๋อเป็นเด็กที่อายุไม่ถึงเหรอ
ใช่
ไม่เป็นไรแล้วอายุไม่ถึงอะเนาะ มันเป็นตามภาษาของเด็กอะเนาะ
มัน ใช่มันเป็นแท้งด้วยมันไม่ใช่อาญา
ถ้าเป็นเด็กมันก็ทำอะไรไม่ได้ คนโตมันก็มีมามันก็จะไปแจ้งคนโตดิ
แจ้งไปเถอะมันแท้ง อาญายังเพราะว่าอยู่
ไอ้ไอ้ไอ้ริมน้ำอ่ะไอ้หมู่บ้านริมน้ำอ่ะเยอะมากเลย
คนน่ะเหรอ
มีตัว
ตีหนึ่งตีหนึ่ง
สนใจไหมล่ะสนใจที่จะไปลุยกับมันไหมล่ะ
ผมสนอยู่ที่เอเคใครมาร์กน่ะ
เอาไปที่เอาไป
เออเพราะว่าเพราะว่าจะไปเอาอยู่ไหน
เอาไปเลยเอาไปเลยผมเดี๋ยวค่อยเอามา
เอาก็เอาเลย
มาสวยเลย
อย่าให้อย่าให้ตัวตึงไป
ไม่ได้จับนานแล้วเนี่ยอ้าวต้นมันตึงเลยครับ
เฮ้ยตรงนี้มี วี เอส ติดพิษด้วยไปฐานะป่ะ
ไม่บางทีถ้าเล่นดีๆก็เอาเรื่องอยู่นะ
ฐานเอาอันนี้ป่ะปืนติดพิษป่ะพี่ฐาน
เดี๋ยว แล้วเนี่ยช่างช่างช่างเจมเอาจากสามเนี่ย
แม่งสองควงกูยิงเขาไม่ตาย
ไหนจุดที่จุดไหน
พี่อยู่ในบ้านนู้น
อันนี้มาเอาของ
กับผมมีแม็กสามนะ สนใจเปล่าแม็กสาม
เนี่ย เนี่ยอยู่เนี่ย นั่นแหละนั่นแหละเอามาเอาจับสามให้ผม
นี่กระสุนกระสุนเอากระสุนไปด้วยดิ
กระสุนเยอะแยะแล้วไม่เอาแล้ว
มีแม็กสามน้องน้องคนนี้เอาเปล่าแม็กแม็กแม็กสาม
โอ้ยจับสามก็มีเนี่ย เอามาเอามาให้กูนี่ทำเองมีแค่เอาดีกว่า
โอเค
ไปมาร์คสองครวงไว้น่ะ
ซองควง
ไปเอาที่นี่ได้แล้ว
เนี่ยกระสุนในอาร์มมาร์กไว้ตรงนั้นอ่ะประมาณสองร้อยแม็กอะสองร้อยลูกอะ
โอเคพอแล้วผมเยอะแล้ว
ไปบูได้แล้ว พี่เกียรวิ่งอะ
ไปดิเอารออะไรอ่ะ
อยากขึ้นเครื่องอีกแล้วเนี่ยฮัลโหล
รีบขึ้นเครื่องอี ไปดิเอารออะไรอ่ะวิ่งตามมา
ไปแล้วเนี่ย ผมวิ่ง
รออะไรวิ่งตามมาดิ
เลย ไอ้วอไม่มีนะจะบอกให้เกาะก็ไม่มี
อย่าไปสนใจพี่ก็แค่ไอ้วอ นั่นไงเห็นแล้วน่ะ นั่นน่ะหลังต้นไม้น่ะเห็นไหมน่ะตั้งไอ้วอแล้วน่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เข้าหัวไปเก้าเก้าเจเจาะเลย
เอาหัวไปครับ
เจาะได้เปล่า พี่ท่านเจาะเลย
เจาะแล้วนะเอา ไม่เห็นตัวสักตัวเลยหมาก็ไม่มี
หลังต้นไม้หลังต้นไม้
อ๋อหลังต้นไม้ ตายไหมน่ะ
แต่
ดาวปะน่ะ
ดาวดาวมันดาวอยู่
เหมือนเหมือนมันจะดาวนะมันล้มไปเลย
ว่าละ
ยังไม่ได้ผ่อนมันดาวอยู่
เพื่อนมันกำลังมาเพื่อนมันกำลังมา เพื่อนมันกำลังวิ่งไปชุบเพื่อนมันกำลังวิ่งไปชุบมันกำลังยิงอยู่
มีซ้ายตัวไกลตัวนึง
รักจะตาย นะต้องเจอะ เจแล้วนะต้องเจอะ
มันเปิดโคโน่
มีซ้ายตัวไกลนะ
สวยสวย
เสียโคโน่ไปแล้ววะ
วิ่งมาตัวนึงแล้ว วิ่งมาอีกตัวนึง
ได้ปะน่ะ
เฮ้ยเฮีย วู้ ตายแล้ว หัวแตก
เหลือเหลืออีกตัวหนึ่งใช่ไหม
ไม่รู้
ใครขับเมคาลินวะ
โอ้ยทันโอ้โหอะไรวะน่ะของหายหมดเลย
ได้
ดีครับผมสวัสดีครับ
อีกตัวหนึ่งหนีมาฝั่งนี้เจตัวหนึ่ง
โอ้ยสกบสี่ จับสามไหมต้นเอาเปล่าต้นจับสาม
ผมตามแล้วนะ ไม่เอาไม่เอาผมมีตั้งคู่แล้ว
สับศพนี้ศพนี้ แต่ตั้งคู่มันไม่เหมือนกัน แต่มันติดหัวง่ายกว่าด้วยค่ะตั้งคู่
ตั้งคู่ยิง ยิงนิ่งกว่าติ ไม่
เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วหัว
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมันวิ่งไปทางเบอร์หนึ่งอะเมื่อกี้เนี่ย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
โพส สามท่าหน่อยครับอ๋อโพสสามท่า แต่มันไม่มีมันไม่มีท่าเจ๋งๆอ่ะมันมีแต่ท่าเก่าๆกากๆอ่ะใช่ไหม
ให้มาหาผมเนี่ย โดนหนึ่งเจ
ไหนวะ ตายยังอ่ะ
ตายตายตาย
ยังดาวอยู่แล้วนั่นอ่ะ
ดาวดาวดาว
เนี่ยยิงไปสองแล้วนะเมื่อกี้
เออนี่ก็ยิงไปหนึ่งเนี่ยแล้วมันยังดาวได้ไงอ่ะ
มันคุณภาพกันนะเจ๊ ไปขับสปอร์ตมาวะน่ะ สปอร์ตติโว
มีคันเลนใคร
ไม่คันเลนไม่คันเลน ท่าจังครับคืออะไรท่าจังครับคืออะไรวะ <laughs> น้องจ๋าไอ้ท่าจังครับมันคืออะไรวะเฮ้ย เท่จังครับหรือเปล่า
เออน่าจะใช่กันครับ
ท่าจังครับ
ยาเนี่ยใครไม่มีเนี่ย
ท่าจังครับ ยาวมีสิบเอ็ดกล่องเนี่ยวิ่งตามกูมาเลยเดี๋ยวกูมีทิ้งไว้ให้
ไม่ไม่ผมมีอยู่
เนี่ยเอาผมมีสิบเอ็ดแล้วกูจะเก็บมาเยอะเกินนะทิ้งไปแล้ว ข้างหน้ามีตัวยิงกันว่าโรงงานว่า
ไหนตรงไหนไปดูรอเลย
ข้างหน้ามีคนยิงกันว่านั่นไงมาแล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยจะตายจะตายกูโอ้ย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 จะตายจะตายนะจะตายนะ ขับเข้าไปเลยไม่คาราไม่คาราเดนน่ะ โอ้ยทำไมไม่เข้าหัววะ ล้มล้มล้มไอตัวนี้ล้มอีกตัวนึงตายยัง ล้มยังอีกตัวนึงอ่ะ
ดาวดาว
อีกตัวนึงล้มล้มแล้วใช่ไหม
ใช่ดาวดาว
ยิงแล้วยิงแล้ว ไม่เข้าหัวเลยวันนี้โอ้โหพระเจ้าอะไรกันครับเนี่ย
เจเล่นเจเล่นสไนให้หน่อยดิ
ตอนไหนมีกี่บอกเอ้า
ตรงนั้นในศพนั้นกระบอกหนึ่งมีตัวดึงกัน
มันมีกระบอกเดียวไม่เอา
มีตัวดึงกันเจอยู่หลังรถขับรถมีใครเล่นอ้อมไปขวามือหน่อย อยู่หลังห้องน้ำอะ
มาขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาน้องชาย
อ้อมไปอ้อมไปอ้อมอ้อมไปเลยอ้อมไปเลย
ออกแล้วกูชนเลยไป โอ้ปุ้ง ปุ้งปุ้ง ปุ้งปุ้ง เด้
กำลังเข้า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 
มันล่วงแล้วมันล่วงแล้วเร็ว
โอเคโอเคเลยเลยตัวนึงหลังห้องน้ำหลังห้องน้ำ
ปุ้งปุ้งเฮ้ยปุ้งปุ้งเฮ้ยล่วง เฮ้ยมันชุบเสร็จพอดีเลยไม่ได้ซ้ำมันน่ะ โอ้น่าจะซ้ำเฮียเอ้ย
เอ็กมันเกิดมาไอ้เหี้ย
ขอขอให้เกิดความเกิดบ้าง
เดี๋ยวนะครับ
อยากเกิดก็เปิดมาไง
ขอท้าย
แล้วเธอจะว่ายังไงล่ะจะคบกับเด็กอายุสิบเจ็ดคนนี้ไหม เขียนผิดอ๋อเขียนผิดเทจังใช่ไหมเขียนผิดฝากกดแชร์ด้วยครับผมน้องอ่าวรันยูแหมชื่อคล้ายๆพี่เดี๋ยวพี่ชื่อว่าทันยูนะเว้ยไอ้น้องชื่อวรันยูเหรอ
แต่พี่ชื่อ ไอ ซี ยู
อ๋อใกล้แล้วใกล้จะเดทแล้วสมาเล่
<laughs>
ต้นยาเนี่ยต้นยาเนี่ย
ได้แล้ว มีอยู่ เจ๊ขวามือ
ความมือตรงไหนวะ
ล่วงหนึ่งหัวแตก
โอ้โห
ไอ้ผมเกินเวอร์ว่ะ
เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะต้นมันเอาเรื่อง
แต่ดูชื่อขึ้นเลยอะไรวะผมจัดเลย
ข้างหน้าเหมือนจะมีคนยิงกันเมื่อกี้ไอ้น้องนั่นมันยิงอยู่มันตายยังน้องชาย
ครับ เออวันไหนไม่ได้กินเหล้านี้ ทำไมมือมันนิ่งจังวะ
นี่มันฟุกหรือเปล่าตาเลขเนี่ย
เออน่าจะปลุกเปล่า
ยิงอ่ะไงยิงสปอร์ตทิ้งอ่ะยิงแม็กคาราเดนทิ้งอ่ะ
เป็น
เฮ้ยกอสี่เนี่ยตรงนี้มีกอสี่ ตายไหมน้องชายตายไหม
โอเค มีตัวตรงนี้มีตัว
ตอนนั้นเนี่ยมันวิ่งไปหาแกเมื่อกี้เนี่ย
น้องเรา
โอ้ยมันวิ่งไปนู่นแล้ว นู่น บ้านที่จอดลงรถแล้ว โอ้ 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 โอ้ตาย ไอ้ที่จอดรถก็มีตรงเนี้ย ตัวนึงเนี่ย อัดตัวล้วนๆกูยิงตัวก็ตายเห็นไหมล่ะ เมื่อกี้เห็นตรงนี้ตัวนึงอ่ะ เนี่ยลงรถอ่ะ
อ่าแล้วนะ
มันคนละตัวกับตัวเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอผมเห็นมันเหมือนคนละตัวนะ
ไม่เห็นเลย ผมก็วิ่งไปแบบ เจอเปล่า
นะ แอคบนรถก่อน
เจอไหมอ่ะ
อ๋อ
มีตัวดึงกันเจ
อ๋อ เฮ้ย มันดึงกันแล้ว ดึงดิ
โทษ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 
ไปดิรถ ไปดิลูก วิ่งดิลูก เอาชิบหายรถไม่ออก โห อะไรวะ เครื่องจะพังหรือไงวะเนี่ย ตายยัง
ตายแล้วหนึ่ง
เอา ไหนวะ
แต่ว่ายังไม่ได้ฆ่าใครเลยเนี่ย
อาจารย์บอกกูไม่ได้ฆ่าใครแล้วก็ยิงกันตายห่างกันหมดเลยยิบหาย ทำไมรถมันไม่แรงวะไอ้เชี่ยแม่งวิ่งแค่เจ็ดสิบมันมันมันไปโดนอันนั้นหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย กูต้องไปตั้งค่าปุ่มใหม่เลยแล้วเนี่ย ปุ่มมันไปทับกันแน่เลยเนี่ย เฮ้ยโดนโดนเอาลูกซองยิงโดนได้ปะวะ ยิงไม่โดนลูกซองไงอ่ะระยะไม่ได้ ต้องยิงหัวโชว์แล้วอย่างเงี้ยลูกซองควงอ่ะได้ได้
หน้าหน้าหน้ามายิงกันเหรอ
พบศัตรูแล้ว
เดี๋ยวลูกซองควงไปยิงหัวมันดีกว่า เป็นไงตายพี่ทันยิงตายแล้วกูว่าน่ะ ตายไหมพี่ทัน
ตายตายแล้วหนึ่ง
ล่วง
ลบลบ
ล่วงไหมพี่ทันโดนพิษแกล่วงไหมตรงหลายวออะ ล่วงไหมตรงหลายวอล่วงไหม
ยังยังยังเพื่อนมันล้มไปตัวนึงแล้ว
วงมาอย่างเร็วเวรกรรม
นั่น นั่นจะแตกแล้วพี่ทัน โอ้ยยิงไม่ติดหัวเลยวะอะไรวะ
ร่วงร่วงร่วง
ยิงไม่ติดหัวเลยวะอะไรวะเกินไปป่ะเอา
หันไปนู่นที่พัดลมอ่ะ
ยิงไม่โดนหัวเลยอ่ะ
ใครเล่นสไนอ่ะ
มีคนยิงสไนป์อยู่แหละอยู่ฝั่งโน้นอ่ะ
เออเห็นแล้วละ
ไอ้ต้น
เจ็บเจ
เฮ้ยโดนแล้วเว้ยโดนแล้วเว้ยเอ้ยติดหัวแล้วเว้ยเอ้ยติดหัวแล้วเว้ย นี่ไงตัวเต้นไหนปุ้งปุ้งเฮ้ย ปุ้งปุ้งเฮ้ย หวยแม่งงัดไม่ติดหัวเลยวะปืนอ่ะโอ้เกิน
ใครรับผมเนี่ย
ปืนแม่งยิงไม่ติดหัวเลยอะไรวะ เก็บเสียงเก็บเสียงไอ้ต้น เก็บเสียงอยู่นี่
มันเล่น ไม่มีไม่มีเก็บเสียงมันเล่นตัวละครนั้นหรือเปล่า
เนี่ยเก็บเสียงอยู่ในเนี้ยในศพนี่มี
ไม่เอาไม่เอา
อ๋อมันตัวนี้ไม่มีเก็บเสียงมันเล่นในตัวน้ำมาแล้วไปหัวโล้นอ่ะ ใช่หัวโล้นมันจะเก็บเสียงอ่ะ มันเอาปากอุดไว้ไงใช้มืออุดไว้ไงลูกกระสุนน่ะมันก็เลยไม่ใช่ หรือว่าก่อนตายแล้วมันฝังดินไว้ไงเลยหาไม่เจอ โอ้เฮ้ยระเบิดใกล้ๆตัวเลยวะ ผมเล่นด้วยนะพี่ได้เลยครับผมได้เลยครับ
มามา มาเดือน
เสียงอะไรหอนนกเก๊กเก๊กเก๊กวะ
กับน้องได้ไหมนะ
เล่นได้นะครับผมเล่นได้แค่คนเดียวเนาะ
ยังไงวะ
แกโดนตรงไหนยิงกันพี่ทันโดนบนถนนนะพี่ทัน พี่ทันแตกแล้วพี่ทันยิงมาเลยหลังไอ้วอลเขียวแตกแล้ว เออกูจะแตกกูจะแตกโอ้ยิบหายติดพิษตายโอ้ติดพิษตายโอ้โอ้ยนอนนอนไอสัตว์แม่งนอน เอามันจะตายแล้วนะ เราจะตายแล้ว
ตาย มันจะตายน่ะ เอาเหรียญมาชุบหน่อยดิเอาเหรียญมาชุบหน่อย เอายิงมาเลยน่ะย้อน ซ้ายมือซ้ายมือ มันจะแตกแล้วมันจะแตกแล้วไปเลย
อืมสวยโคโน่ โอ้โหเฮียฝั่งผมเพียบเลยวะ แม่งเอ้ย ไม่นิ่งเลยว่ะมือเนี่ย เก็บก่อนเก็บก่อน
หมดยังเจ
อีกตัวนึงอ่ะอยู่หลังต้นไม้ หลังไอ้ดอก ตายแล้วมั้งโอ้ ยิงไม่ติดหัวเลยว่ะวันนี้อะไรวะเข้าแต่ตัวล้วนๆเลย เดี๋ยวตัวเดียวเนี่ยเอาตัวเดียวให้พี่ทันไป จะได้
ใครอะ
จะได้คิวยังพี่ทัน
ตายแล้วให้อะไร
เอา พี่ทันแกตายไง เดี๋ยวช่วยพี่ทันกันวะ ช่วยพี่ทันหน่อยดิ
ชุบมาเพื่อ ชุบมาเพื่ออะไร ไม่ต้องชุบละ
สามสองอาจจะ สามสองอาจจะเจอตัวตึงก็ได้นะเนี่ย นั่นไงชุบมาได้ไหม
จะชุบมาอีก
เอาชุบมา
มา
เก็บของได้อยู่
ดิจะได้มาจะได้มายืนแล้วหล่อด้วยกันไงเข้าใจไหม นั่นโอ้ให้ต้นไปให้ต้นไป ผมเก็บสิบคิวแล้ว ต้นไปแล้วต้นไปแล้วครับตื้อดึมตื้อดึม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  ตื้อดึมตื้อดึมดึมดึม
อ๋อได้เท่าไหร่เลยนะ
ไม่ค่อยจะเท่าไรเลยนะโอ้เกิน ที่หนึ่ง
โอ้โหเจจิคิวมาจากไหนวะเกินไปวะ
กระโดดกระโดดร่มลงมาได้ที่หนึ่งอย่างนี้เลยเหรอแจ๋วเลยวะ
สิบคิวอะ damage สามพันเจ็ดอะเอาดิ ขนาดยิงไม่ค่อยติดหัวเนี่ยปกติมันต้องติดหัวแล้ว